ต่ายชุติมา แชร์รูปธนาธรเคียงข้างพิธาทำชาวเน็ตไลค์รัวๆ อดีตภรรยาสาวสวยต่ายชุติมา ให้แชร์รูปธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นักการเมืองดังเคียงข้างทิมพิธาอดีตสามีเธอ ทำชาวเน็ตไลค์รัวๆ พร้อมบอกฝากแชร์กำลังใจให้ทิมด้วย แม้วันนี้จะเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า ทิมพิธานักการเมืองดัง ไม่สามารถผ่านด่านสสและสว จนมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทยได้ ทำเอาหลายคนเสียดายและเสียใจหนักมาก เพราะอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากคนรุ่นใหม่ แต่เมื่อทุกอย่างไม่เป็นแบบที่คิดไว้ แฟนๆ หรือชาวเน็ตก็ไม่พลาดให้กำลังใจหนุ่มทิมอย่างล้นหลาม ล่าสุดอดีตภรรยาของเขาอย่างดาราดังต่ายชุติมา เลยไม่พลาดลงรูปให้กำลังใจเขาด้วย โดยสาวต่ายได้ลง ไอ จี Story เป็นรูปที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นักการเมืองคนดังพรรคก้าวไกล ไปหาหนุ่มทิมวันที่โหวตนายกรัฐมนตรีรอบสอง เพื่อให้กำลังใจเขา โดยสาวต่ายไม่ได้เขียนข้อความอะไรเลย แต่หลายคนแคปรูปนี้มา และบอกว่าขอบคุณแม่ต่ายที่ให้กำลังใจหนุ่มทิม และขอให้ส่งกำลังใจให้เขารับรู้ด้วยเป็นต้น